ค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ได้นำกำลังพลร่วมกับคณะนักศึกษา หลักสูตรวิทยาการสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 4 สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้มีการทำกิจกรรม CSR ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านนอกอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่โรงเรียนบ้านนอกอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลร่วมกับคณะนักศึกษา หลักสูตรวิทยาการการจัดการสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 4 สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ จัดกิจกรรมด้านสาธารณกุศลเพื่อสังคมค่ะ โดยมีการบูรณะปรับปรุงห้องสมุดและห้องน้ำมอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการศึกษา สิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งมอบอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็จัดกิจกรรมสันทนาการ เพื่อส่งมอบความห่วงใยให้แก่คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านนอกอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนการพัฒนาท้องถิ่น และปรับปรุงการดำรงชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชนค่ะ รวมทั้งเป็นการชี้แนวทางให้นักเรียนได้รู้จักและรักในการแบ่งปันเพื่อสังคมต่อไปด้วยค่ะ